One, two, three, come on!
วันนี้เข้ามาร่วมทำบุญเนาะ คุณนนท์สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกท่านเลยครับผมสวัสดี อ่าผมอยู่ฝ่ายระดมทุนนะครับดูแลเรื่องแขกเรื่องอะไรต่างๆนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้มาเลี้ยงอาหารเย็นเนาะ
ครับผม ครับ ครับแล้วก็จะมีบริจาคสิ่งของด้วย
นะครับ บริจาคสิ่งของด้วยนะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับผมทุกท่านเลยนะครับผม
ครับผม ครับผม
อ่ามาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมพาแนะ
อันนี้ฝากให้น้องๆ
ให้น้องๆสู้ๆอะครับ
ครับผม
เป็นรับเป็นกำลังใจให้
เนาะโอ
เดี๋ยวเอาไปให้ให้ม่นะคะเพราะไม่รู้ว่าจะเอา
ขอบคุณหลายๆครับผมขอให้
อะไรให้
ธุรกิจของเสี่ยธนาเนาะครับผมเพิ่นเจริญรุ่งเรืองนะครับผมเนี่ยฝาก ของใช้ของสอยน้ำกินนะครับไปให้น้องๆนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
ไข่อีกสามแผงนะเดี๋ยวมา
อ๋อครับผมมีไข่ด้วยสามแผง
โอเค เดี๋ยวโทรให้น้อง
ขอบคุณมากๆเลยครับ
อันเบาๆวางวางบนนี้ก็ได้ครับ นั่นแหละครับ น้ำวางข้างล่างก็ได้ครับอ่าเดี๋ยวโต๊ะ เป็นกระติกเขียวไปได้เลย
ไอ้หลอดที่หลอดที่หลอด
ครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม ดีใจขออีกครั้งนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
สวัสดีครับผมทุกคนนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อค้าพาตะลุยนะครับผม
ช่วงนี้เราทำโครงการเหลือหนูขอนะครับเสื้อผ้าของใช้
ยินดีต้อนรับนะครับผม เอฟซี ของช่องพ่อค้าพาตะลุยแล้วก็
เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ได้ครับบริจาคให้เราได้หมดเลยนะครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยือนนะครับ
อันไหนที่เป็นประโยชน์กับเด็กเราก็ให้เด็กเขาใช้ก่อนนะครับที่เหลือเนี่ย
วันนี้เราเข้ามาบริจาคสิ่งของให้น้องๆผู้พิการนะครับพร้อมกับบริจาค
จะอยู่ในร้านปันบุญก็คือเปลี่ยนสิ่งของอ่ะ กลายเป็นเงินนะครับเงินก็จะได้มาช่วยเรื่องค่ายารักษาโรคค่าอาหารต่างๆ
อ่าพร้อมกับอาหารนะครับเลี้ยงอาหารเย็น
ให้สำหรับเด็กผู้พิการนะครับ ที่นี่จะเป็นเด็กพิการทั้งหมดนะครับออทิสติกดาวน์ซินโดรมพิการซับซ้อนป่วยติดเตียงนะครับอย่างเดินไปเดินมาเนี่ยก็เป็นเด็กประจำของเรานะครับ น้องๆโตๆเนี่ยที่ที่เสื้อสีม่วงนะครับ แต่คนนี้ไม่ใช่นะครับสวยๆนี่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
อ่า นึกนึกว่าด้วย
อ่า อ่าอันนี้เด็กประจำอันนี้ม่อนอ่าน้องม่อนนะครับ
ครับผม น้องม่อน
ก็ลักษณะความพิการแตกต่างกันไปบางทีเราเห็นรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนปกติ แต่มีเรื่องของพัฒนาการทางสมองนะครับ ก็ยังเหมือนเด็กเลยเห็นของเล่นก็ก็จะดีใจกันนะครับผมก็ที่นี่เราอยู่ภายใต้มูลนิธินักบุญคามิโลนะครับ เงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์เนี่ยสามารถออกใบเสร็จนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับผมแล้วก็มีโครงการอ่ะที่พูดถึงเมื่อกี้เหลือหนูขอนะครับผมนี่นะครับอ่านะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
สไตล์งานวัดเนาะปีที่แล้ว
อ่าปีนี้ก็คล้ายๆกันอ่ามีงานวัดเหมือนกัน
<laughs> ใช่ไหม <laughs> ครับผม
นะครับ อันนี้เป็นส่วนของร้านปันบุญนะครับ ก็พวกเสื้อผ้าของใช้ที่บริจาคเนี่ยนะครับ ก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ เงินก็จะถูกหมุนเวียนไปช่วยเหลือน้องๆนะครับ สิ่งของจะกลายเป็นเงินนะครับ แล้วช่วยเหลือน้องๆทั้งหมดนะฮะก็เนี่ยครับทุกอย่างก็ขายราคาพิเศษหมดเลยครับ หลักสิบครับอันนี้พี่ปานพี่ปานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าพี่ปานก็ยี่สิบกว่าแล้วนะครับ
ครับ
อยู่ตั้งแต่เปิดศูนย์
อ๋อ
นะครับเอาฮะ ฟังรู้เรื่องทั้งหมด แต่มีเรื่องของความพิการทางสติปัญญานิดหน่อย แล้วก็ทางกายภาพ อันนี้เดินปกติไม่ได้ต้องใช้ walker ช่วยเดิน สวัสดีครับมีแขกมานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าห้องนี้ก็อยู่เป็นครอบครัวเลยอันนี้น้องเตวิท
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คุณแม่
ครับ
คุณแม่น้องเตวิทอันนี้พี่สาวใช่ไหมพี่สาวน้องเตวิทนะครับเราก็ให้อยู่อาศัยหนึ่งครอบครัวเลยนะครับ
ขออนุญาต ครับผมอืม
จำทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้กัญญานะครับ เจนจิลาก็อยู่โน่นนะครับตัวเล็กๆตรงนี้ นะ
นี่อยู่ประจำกันหมดเลย
อยู่ประจำหมดเลยครับนี่เด็กประจำหมดเลย ถ่ายรูปกับพี่การไหมได้ไหมมาถ่ายรูปพี่การอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ ไหนคนหล่อคนสวยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อ่ะเชิญเลยครับทางนี้เลยครับ อ่านี่ก็มีหลายคนมีน้องปลานะครับ
น้องปลา
ปลาก็จะมีเรื่องของไม่ได้เพราะว่ามัดมือ
ครับ
เพราะปลาจะมีเรื่องของจิตเวชด้วยนะครับ อันนี้ต้องมัดไว้เป็นบางครั้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาดึง ดึงดึงหมดเลย แล้วแล้วปลาปลาก็ทานข้าวปกติ อันนี้แกะไม่ได้เลยใช่ไหมช่วงนี้ แกะได้ไหมแกะ
ถ้าถ้าแก่นี่เขาจะนี่เหรอ ไม่ต้องแก่ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเข้าใจอยู่
บางที อ่า เขาดึงแพมเพิร์ส
อ่า
หรือบางทีดึงผมดึงอะไร
อ่าไม่ต้องแก่ก็ได้ครับเดี๋ยวสงสารน้อง
อ่า อันนี้บางทีเราไม่อยากให้ออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเออถูกน้องมัดน้อง
อ๋อไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่า
ครับผม
อ่าอันนี้น้องแม็กน้องแม็กนะครับ น้องแม็กก็เด็กประจำเหมือนกันแม็กก็ทานอาหารปกติไม่ได้ครับ
อืมครับ
อ่าแม็กหน้าท้องเหมือนกันน้องปกติก็จะมีโรคประจำตัวที่ต้องไปหาหมอตลอดนะครับแล้วเรื่องการสื่อสารเรื่องอะไรเงี้ยแม็กเหมือนจะฟังรู้เรื่องบ้างแต่เขาโต้ตอบอะไรไม่ได้เลย อ่าพูดไม่ได้สื่อสารออกมาไม่ได้นะครับก็คือ ต้องเจ้าหน้าที่ทำให้หมดเลยนะครับเนี่ยขับถ่ายต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วต้องระวังเรื่องแผลกดทับ
เออ
เพราะเขาขยับร่างกายอะไรไม่ได้ต้องทำกายภาพ ก็ดูแลกันไปยาวๆอะครับดูแลกันตลอดไปจนโต เท่าไหนก็ก็ดูแลกันตลอดไปอย่างเดียว นะครับ
ครับ
อันนี้จะบวกเรื่องของจิตพิการแล้วก็มีของจิตเวชด้วย ยังไงฝากเป็นสะพานบุญด้วยนะครับบอกต่อว่ามีเด็กพิการที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ที่นี่นะครับจันเป็นสองเวรเช้ารอบหนึ่งดึกรอบหนึ่ง ก็นอนอยู่กับน้องๆหมดเลย แต่น้องๆได้รับการดูแลอย่างดีครับผมฮะเรื่องอาหารการกินที่อยู่อาศัยมาจากเชียงรายเหมือนกันครับผมครับ
เราดู
เนี่ยฮะเจ้าที่จะดูเรื่องยานะฮะเรื่องอาหารเย็นอะไรต่างๆของแต่ละคนเพราะน้องทุกคนจะมีเรื่องของโรคประจำตัวด้วยนะครับต้องดูแลเรื่องเหล่านี้ อ่าน้องการมองกล้องนี้กล้องนี้
เออ รักกันรักกันพี่น้องกัน
น้องการแอบมาเล่นกับสาว
<laughs> อันนี้
นะมันจะได้ไม่ร้อนนะ
อาหารที่เรานำมา
อ่า
เลี้ยงอาหารเย็นน้องๆนะ
อ่าไม่ไปเอาขึ้นมาเลยเราจะได้ถ่ายวีดีโอไว้
ครับ
ข้าวผัดพอไหมผมทำมากระติกมาเลยเลย
อ่า
น่าจะได้เนาะ
ได้ครับผมยินดี
ผู้ใหญ่กินลูกพี่ก็กินได้ด้วยกินได้ด้วย
ได้ครับก็เหมือนได้เลี้ยงเจ้าหน้าที่ไปด้วยอ่า
เจ้าหน้าที่อ่ามันจะมีไก่ใต้น้ำกับไอ้นั้นก็กินได้นะพี่ไข่ลูกเขย
ได้ ได้
ครับเด็กๆข้าวผัดกับฮอทดอกก็โอเคแล้วเนาะ
ได้
แต่ว่าแต่ว่าไข่ไข่ลูกเขยก็ไม่เผ็ด แต่ว่าไก่ใต้น้ำจะเผ็ดหน่อยเอามาให้ผู้ใหญ่
ฝากเป็นสะพานบุญด้วยบอกต่อคนรู้จัก
ครับผมผู้กองเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ทางคุณนนท์พาเยี่ยมชม
ครับ
ครับผมเกิดความรู้สึกหรืออ่า ประทับใจยังไงบ้างไหมครับผม
ก็ ก็รู้สึกว่า สถานที่ตรงนี้นะครับก็ อ่าเป็นสถานที่ที่แบบอ่า ทำให้กับเด็กๆนะครับ กับคนที่เขา อ่า พิการนะครับ แล้วก็ ก็อยากอ่า เป็นกำลังใจนะครับให้กับ ผู้ที่ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ อ่าขอเชิญชวนนะครับทุกทุกคนนะครับที่ อ่า พอมีนะครับ หรือว่าอ่า เหลือกินเหลือเก็บนะครับก็ถือว่าแบ่งปันให้กับสังคมนะครับ
ร่วมบริจาคเนาะครับ
เนาะว่าเด็กๆเขายังลำบากนะครับ หลายๆคน นะครับ อ่าสมองอ่าพิการนะครับ ร่างกายพิการนะครับ ช่วยเหลือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับเนาะก็อยากให้
ครับผม
สังคมบ้านเรานะครับ มีโอกาสก็ได้อ่าแบ่งปันช่วยเหลือน้องๆนะครับเนาะ
ได้ครับผมครับผมวันนี้ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับนำสิ่งของเข้ามาบริจาคให้น้องๆนะครับที่พิการนะครับที่บ้านคามิลเลียนนะครับสถานเด็กพิการลาดกระบังนะครับผมตรงนี้ขอบคุณผู้กองมากนะครับ ครับผมครับขอบคุณมากๆครับผม ครับ
เอาว่าแบบไปน้ำว่าของคุณอ่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่อ้อวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
<laughs> พูดไม่ออก
พูดไม่ออกประทับใจใช่ไหม
ใช่สงสารเด็กๆเนาะ
ครับผมอืมแล้วพ่อล่ะครับ
โอ้ดีครับดีดีดี
ดีเลยเนาะ
อ่าขอฝากประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ใจบุญทั้งหลาย
ครับ ครับผม
อ่าอย่าลืมเด็กพวกนี้
ครับผมน้องเล็กเป็นไงบ้างครับผมวันนี้
ครับก็วันนี้มาด้วยใจนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่หนุ่มเป็นสะพานบุญให้กับผมอีกทีหนึ่ง
มาด้วยใจ ครับผมขอบคุณมากเลย
นะครับแล้วก็ก็ปรึกษากันเกือบเดือนครับแต่ด้วยความตั้งใจ
เนาะ ครับ
นะครับ ก็ได้ทำกับข้าว
ครับผม
นะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หารือกับเพื่อนฝูงทางหลาย ๆ ด้านเลยต้องขอโทษขอไปเอาไว้เที่ยวหน้าก็แล้วกัน
ครับผมได้
นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกปลาบปลื้มดีใจมากครับ
ครับแล้วลุงทัศน์ล่ะครับผมเป็นยังไงบ้างวันนี้ครับ
ได้กิน
ต้องต้องเปิดตัวนี้คุยนะครับ เพราะว่า เราเกิดมาเนี่ย เราครบสามสิบสอง
ครับผม
แต่เมื่อเราเข้ามาจุดเนี้ยเรามาเห็นแล้วเนี่ยเราจะมีความคิดอีกในอีกมุมหนึ่ง
ครับ
นะครับ ว่ายังมีอีกจุดหนึ่งที่ด้อยกว่าเรา
ใช่ครับผม
ยังมีอีกจุดหนึ่งที่
ใช่
น่าสงสาร
ใช่
นะครับ
ครับ
ไหนจะขาดความอบอุ่น
ครับ
ไหนจะขาดเพื่อน
ครับ
ขาดโอกาส
ครับ
แต่สิ่งที่เห็นตรงนี้เราเห็นจิตอาสานะครับโดยเฉพาะคุณหนุ่มนะครับคุณหนุ่ม
ครับผม
นะฮะที่เป็นสะพานให้เราได้เข้ามาเห็นจุดนี้ ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณคุณหนุ่ม
ครับผม
นะครับ ที่ทำให้ผมได้มาเห็นจุดนี้ วันนี้บอกได้เลยว่าเราไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าอ่าเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ มีความ ร่างกายสมบูรณ์
ครับ
แต่เพียงเรายังมีอีกจุดหนึ่งที่เขาไม่สมบูรณ์ตรงนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆ แล้วก็ที่ รู้จักกันนะครับ
ครับ
ช่วย
แบ่งปันเนาะ
แบ่งปันตรงนี้นะครับ
ครับผม
คุณหนุ่มครับ
แล้วน้องมนต์ล่ะครับ น้องสุวิมล
ก็ฝากน้องๆด้วยนะคะ น้องคือ พิการทางสมองเนี่ยไม่
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ฝากฝากด้วยนะคะ
ครับ ใครพอมีเหลือเนาะ
คน ใช่ค่ะพอมีเหลือก็แบ่งปันมาให้น้องๆด้วยค่ะ
ครับ ได้
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณเช่นกันนะครับวันนี้ที่เมตตานะครับสงสารน้องๆนะครับที่สำคัญนะครับทำให้น้องๆเราได้อิ่มนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจัดอาหารให้น้องๆกันเนาะ
นอนหลับ ค่ะ
ครับแล้วก็มาร่วมทานอาหารกับน้องๆกันนะครับผม นะครับ <laughs> มีความสุขกันเชียวครับเล่นกับน้องๆกันนะครับผมนี่แหละครับความสุขของคนเรานะครับมันบางครั้งก็ไม่ได้อยู่ที่เงินทองอย่างเดียวเนาะครับมันคือการให้นะครับการให้คนอื่นได้อิ่มนะครับการได้แบ่งปันนะครับผม กำลังจัดอาหารให้น้องๆกันนะครับผมตอนนี้นะครับ มีกี่คนนะครับผมตอนนี้
ข้างล่างประมาณสิบสองคน
อืม
เด็กมีแต่เด็กโตข้างล่าง
อ๋อสิบสองใช่ไหมคะ
เด็กเล็กจะทานของพวกพี่เลี้ยงเขาจะตัก
ครับผมวันนี้นะครับผมพี่ๆนะครับมีรายชื่อต่อไปนี้นะครับผมที่ได้มาเลี้ยงอาหารเย็นพวกเรานะครับเอาเด็กดีต้องทำยังไง ครับผมคนที่หนึ่งนะครับผมคุณพ่อคณิตนะครับผมคนที่สองนะครับร้อยตำรวจเอกธนเรืองนะครับผมคนที่สามนะครับ คุณสุทัศน์นะครับผมคนที่สี่คุณ สุรพงศ์นะครับคนที่ห้าคุณจินตนานะครับผม คนที่หกนะครับผมมนฤดีนะครับผมคนที่เจ็ดนะครับผมสุนันทานะครับคนที่แปดนะครับผมคุณชูชาตินะครับผมหรือคุณหนุ่มนะครับผมคนที่เก้านะครับผมคุณนพรัตน์นะครับผมอ่าทุกคนอ่าทุกคนวันนี้นะครับได้มาเลี้ยงอาหารกลางวันพวกเราอ่าเด็กดีต้องทำยังไงอีกนะ โอเคครับเดี๋ยวเชิญน้องม่อนนะครับผมเป็นตัวแทนนะครับกล่าวขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อม่อนครับ ผมเป็นตัวแทนของเพื่อนเพื่อนพี่ๆจากบ้านคำเรียนนะครับ วันนี้ผมดีใจมีความสุขปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง ที่พี่ๆเป็นอาหารให้กับพวกผมในวันนี้ครับ ขอให้พี่ๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขภาพครอบครัวครอบครัวพี่ตลอดไปนะครับ ถ้ามีอะไรก็ขอเรียกผมนะครับผมครับ
ผม
โอเคครับขอเชิญตัวแทนหนึ่งคนนะครับกล่าวอะไรกับน้องๆก่อนที่จะทานรับประทานอาหารเย็นนะครับผม
ครับเชิญเชิญทางผู้กองครับผม
ครับก็ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ก็ พวกพี่ๆก็ รวมทั้งไม่ได้มานะครับ ก็ รวบรวมนะครับสิ่งของของใช้อาหารการกินนะครับ รวมทั้งเงินนะครับ เพื่อ มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ ก็ก็อยากให้น้องๆนะครับ มีความสุขนะครับ ใช้ชีวิต แบบมีความสุขนะครับ ถึงแม้เราจะ อยู่แบบนี้นะครับ อย่างน้อยเราก็มี พี่ๆนะครับ ที่คอยดูแลพวกเรานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ พี่ๆทุกคนนะครับ ที่คอยดูแลน้องๆนะครับเนาะเราจากนี้เราก็จะชวนเพื่อนๆหรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าคนที่เรารู้จักนะครับ มาช่วยเหลือน้องๆ มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ ก็ พี่ทุกคนก็ ให้น้องๆสู้ๆนะครับ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับโอเคเดี๋ยวตัวแทน
เดี๋ยวให้ฟ้าใสเป็นตัวแทนรับมอบเลย
ได้ครับผมน้องฟ้าใสนะครับเป็นตัวแทนรับมอบเงินสนับสนุนให้กับบ้านคามิเลียนนะครับผม
ขอถ่ายรูปหน่อยก็คน ครับขอขอถ่ายรูปหน่อย ขอบคุณ
ครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวน้องนะครับเป็นตัวแทนสวด
เดี๋ยว
เพื่อดำเนินชีวิตตามและพระใจโออาเมนเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
โอเคครับก็สามารถแจกอาหารให้กับน้องๆได้เลยนะครับผม
ครับผมอ่าพร้อมทานแล้วครับ
เออแล้วก็ชั้นบนนะครับ อ่าน้องการไปนั่งที่ครับ
ซุปเลยนะลูกนะ กินให้หมดนะลูกนะครับ กินเองได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย ได้นะเออ
กินเยอะๆลูกกินเยอะๆสุดยอดไหมอร่อยไหม อืมเอาไหมเอาไหมเออ เอาไหมเออต้องมีเสียง
ได้ครับเดี๋ยวกินให้หมดก่อนค่อยเอาอีกนะลูกนะอันนี้น้ำซุปลูกน้ำซุปน้ำซุป น้ำซุป
อืม ครบไหมครบไหม
ไข่ไหมไข่ไหม
ไข่เอาได้ไหมน้อง ลูกชายไข่ไหม เอา เอาไข่ไหม ไข่ไม่เอา
สุดยอดครับอืมโอ้ย
เดี๋ยวพามาอีกนะ สายบุญนี่พามาอีกจะมาอีก
ฟ้าใสบอกให้พ่อมาป้อน
นะ
คำใหญ่ไหมลูก ใกล้ๆพ่อหน่อยสิ เห็นไหมลูก
ดูแลดูแลดีมากคนเนี้ย <laughs> เราต้องพามาบ่อยๆครับเนี่ยโอ้ย
มีลูกสาวแล้วเว้ยน้องพัด
ครับเนี่ยมีลูกสาวแล้วเหรอเนี่ย เออสุดยอดเลย
เออ
โอ้ยสุดยอดเลย
มีลูกสาวแล้ว
ขอโมทนาบุญน้ำครับ
ต่างๆนะครับผมขอให้ความสุขเหล่านี้แล้วก็ขอให้การอิ่มน้องๆเนี่ยกลับคืนคนที่ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคเข้ามาร้อยเท่าพันเท่านะครับ ครับ ขอสักปองได้ไหมอยากกินครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวขอไลฟ์สดตอนเลี้ยงอาหาร
เป็นไงลูกอร่อยไหม อร่อยค่ะ
อร่อย
ต้องมาดูเขาแสดง
เนาะ
ครั้งที่แล้วหนูแสดงอะไรนะลูกที่ตรงเวทีตรงนั้นน่ะ
เต้นเนาะ ลำเหรอไหนอ่ะ
ลำเออลำลำลุงจำได้แล้ว
อืม แย่งเด็กกินเลยวะ แย่งเด็กกินวะ
สุดยอด นี่แหละครับความสุขความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินอย่างเดียวนะครับผมความสุขคือการที่ได้แบ่งปันใช่ไหมครับ
เนาะ แบ่งปันนะครับเราแบ่งปัน ครับ
ครับ
ตรงลิงขอแวะ
เหรอ
ว่าใส่น้องว่าใส่ซดน้ำหน่อย ว่าใส่
ประทับใจ
ซดน้ำก่อนลูก
ประทับใจกับสองคนนี้มากเขาดูแลกันดีมากเลย โอ้เป็นพ่อด้วย <laughs> นี่ลูกชาย นี่ลูกสาวน้องน้องพลอยใส
เอาไข่อีกว่ะ อิ่มแล้ว
สุดยอดประทับใจประทับใจครับผมเป็น
อ่ะอิ่มแล้ว
ภาพความประทับใจจริงๆครับผมนี่แหละความสุขอยู่ที่การให้จริงๆครับผม
อิ่มแล้วเหรอคะ อ๋อ
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณทีมงานเราทุกคนนะครับผม ที่ บริจาคข้าวของเครื่องใช้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับเพื่อน้องๆนะครับแล้วก็น้องเล็กทำอาหารเข้ามาเลี้ยงด้วยนะครับผมวันนี้นะครับขอก็อย่าลืมนะครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของช่องพ่อขาพาตะลุยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวเราก็แจกจ่ายสำหรับคนละแวกนี้ด้วย
ใช่ครับใช่
เด็กๆนี้นะฮะแล้วก็ก็แจกจ่ายกันไป
ได้
จะมีออกเยี่ยมเยียนด้วยทุกเดือนนะครับ
ได้
ก็จะเอาไปเป็นสะพานบุญต่อ
ได้ได้
ต่อไป
ได้
ขอบคุณมากนะครับ
ก็ โอกาสนี้ก็ ขอบคุณคุณนนท์มากๆครับผมแล้วก็จะขอลาจากกันตรงนี้เลยเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้า นะครับเราว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง
ได้ครับยังไงฝากเป็นสะพานบุญบอกต่อนะครับ
ครับผม
ว่ามีเด็กๆพิการอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณทุกๆคนครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับคุณนนท์ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณมากๆเลยครับผม นะ โอ้โหแม่ลูกกัน อย่ากอดเยอะนะสุรพงษ์จะหึง <laughs> ครับขอบคุณป๋าครับผมขอบคุณผู้กองขอบคุณลุงทัศน์ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่อ้อครับผม
ก็เดี๋ยว เมื่อมีจุดเริ่มต้นมันก็ต้องมี
ครับ
มีหนึ่งก็ต้องมีสอง
ครับผมมีหนึ่งมีสองครับ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับผมทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่เป็นไง <laughs>
เฮ้ย
ไปพี่กลับแล้วพี่กลับแล้ว
ไม่ให้กลับ
เดี๋ยวจะไปทำงานต่อ
ไม่ให้กลับ
ไม่ให้กลับเหรอ ไปโอเค